ครับผมสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับบ้านสวนมีตังของเรานะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูการ เขาเรียกว่ารีดน้ำเชื้อพ่อพันธุ์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ จังหวัดมหาสารคามครับที่ศูนย์รีดน้ำเชื้อมาตรฐาน NC Texas Ranch นะครับ ของ คุณแจ็คนะครับ นี้เราพามาดูการรีดน้ำเชื้อนะครับ การรีดน้ำเชื้อของเขาเนี่ยจะใช้วิธีการของ การใช้ ตัวเมียนะครับตัวเมียเป็นตัวล่อนะครับ เพื่อที่จะล่อให้ พ่อพันธุ์ขึ้นนะครับขึ้นเพื่อที่จะรีดน้ำเชื้อ สำหรับตรงนี้เนี่ยก็คือมาดู วิธีการของเขานะครับว่าเขาทำกันยังไงนะครับ
เหมือนถ่ายหนังโป๊แล้วคนมาดูเยอะ
สำหรับตัวผู้ตัวนี้นะครับชื่อเขาคือ ซุปเปอร์โบครับเป็นสายพันธุ์บราห์มันแดงนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับ ในการรีดน้ำเชื้อแต่ละครั้งก็คือที่บอกไว้นะครับว่า ต้องใช้ตัวเมียเป็นตัวล่อนะครับแต่บางที่เนี่ยเขาจะใช้ ตัวผู้สำหรับล่อนะครับแต่ที่นี่เขาใช้ตัวเมียนะครับ แล้วก็จะมีคุณหมอนะครับคอยถือกระบอกนะครับกระบอกเพื่อเก็บน้ำเชื้อนะครับ ที่ อุณหภูมิภายในเนี่ยจะคล้ายๆกับอวัยวะเพศของ
เอาหน่อยลูกแบตพี่เขาหมดแล้ว
วัวตัวเมียนะครับ เวลาที่ตัวผู้ขึ้นแล้วเนี่ยเขาก็จะเอา
บางทีผมมานั่งแบตหมดจริงๆพี่รอถ่าย
ตัวกระบอกนี้นะครับสอดเข้าไปใน
รอถ่ายนะครับ
อวัยวะเพศของตัวผู้นะครับเพื่อให้ตัวผู้หลั่งน้ำเชื้อออกมานะครับ ซึ่งโดยปกติของเขาทำนะครับก็ต้องให้ ตัวผู้ได้สัมผัสกับตัวเมียถึง3ครั้งนะครับ อันนี้เข้าครั้งที่3นะครับ ฝนก็กำลังตกลงมานะครับก็ ยังไม่ได้เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับ โดยสภาพแล้วนะครับ คือตอนนี้มีผู้ชมอยู่ประมาณ60คนนะครับ นั่งเรียงรายกันอยู่นะครับอาจจะทำให้ พ่อพันธุ์ของเรานะครับ อาจจะตื่นเต้นหน่อยหนึ่งนะครับ สำหรับศูนย์นี้นะครับเป็นศูนย์ใหม่นะครับของ จังหวัดมหาสารคามครับที่ รับพ่อพันธุ์นะครับเข้ามาดูแลแล้วก็ เป็นศูนย์ผลิตน้ำเชื้อนะครับ วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมชมนะครับได้มาดูเขานะครับก็ เอามาฝากให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเพิ่งเป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันนะครับที่ได้ เข้ามาดูวิธีการในการ รีดน้ำเชื้อพ่อพันธุ์นะครับอันนี้จะเป็นวัวนะครับ ซึ่งก็ เป็นสิ่งแปลกใหม่นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยได้พบมาก่อนนะครับ รอบนี้นะครับได้น้ำเชื้อนะครับรอบนี้ ถือว่าได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับถ้า มีเรื่องราวดีก็จะนำมาฝากอีกครั้งนะครับผม สวัสดีครับ